ไอเดีย I Do
Hi my friend ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เบื่อไข่ของคนเดิม ไข่แบบเดิมๆ วันนี้หมดกังวลเพราะเจนนี่มีไอเดียการเปลี่ยนไข่ไก่ให้เป็นลายแบบ art art เพื่อทำแจกันดอกไม้ ในไอเดียดูที่หนึ่งค่ะ อุปกรณ์ก็มีไข่ไก่นะคะ น้ำยาทาเล็บ ไม้จิ้มฟัน แก้วใส่น้ำเริ่มจากหยดนะคะ น้ำยาทาเล็บนะคะ ลงไปในกระป๋องที่เราใส่น้ำเปล่าไว้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะคะเราก็จุ่มไข่ลงไปนะคะ จากนั้นนะคะก็ดึงไข่ขึ้นมานะคะ โดยที่เราจะต้องดึงขึ้นมาแบบตรงๆนะคะ ก็นำมาเสียบพักไว้นะคะ เพื่อเราให้สีแห้ง สีแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำมาปักดอกไม้แล้วก็เสียบลงในแจกันเลยโอ้โห สวยมากๆ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้แจกันดอกไม้จากเปลือกไข่ เก๋ๆใหม่ใหม่มากโอ้ยสวยงาม เราเป็นคนมีสวรรค์นะเนี่ยภูมิใจ
ไอเดีย I Do
ได้เวลามา Eco Friendly กับเจนนี่กันต่อแล้วในไอเดียดูที่สองวันนี้ค่ะ เจนนี่จะชวนทุกคนมาทำกระถางต้นไม้จากขวดพลาสติกเหลือใช้ อุปกรณ์ของเรานะคะ ขวดพลาสติกสีอะคริลิก ต่อด้วยพู่กัน glass paint นะคะ หรือว่าสีเพ้นแก้วนั่นเองกรรไกรหรือว่าคัตเตอร์ ขั้นตอนการทำนำขวดพลาสติกนะคะ เหลือใช้มาตัดออกให้เป็นสามส่วนตัดแต่งตรงส่วนของปากขวดนะคะ ให้เป็นแฉกแฉกแฉกเป็นกลีบดอกไม้สวยๆ เพื่อความสวยงามนะคะ เดี๋ยวเรานำส่วนของปากขวดเนี่ยมาเพ้นสีอะคริลิกให้เป็นสีพื้นสีเดียวกัน นี่เมื่อทาทั่วๆแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำไปตากไว้ให้แห้ง ในระหว่างนี้นะคะ เราก็มาวาดลวดลายที่ก้นขวดให้สวยงามกันดีกว่า เดี๋ยวเจนนี่จะวาดเป็นรูปดอกไม้น่ารักน่ารัก สุดท้ายนะคะ เพื่อให้ได้กระถางต้นไม้นะคะ เราก็นำมันมา transformer มาประกอบร่าง แบบนี้เฮ้ยเก๋ เก๋การตลาดน่ะ ตามงานเหรอ อ้าวไม่ใช่ เก๋ๆนี่